เอาต่อไปกด ไป ดู ดู เอามาขึ้นกดมาขึ้น มาดิไม่ให้ เท่ไหมเอาจะได้เอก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 เอาจะได้มาเร็วเร็วเดี๋ยวรถถลอกรถถลอกเร็วอ่า อ่ามันยากตรงไหนไก่แค่การทำม่านรูดนอนดูดาวด้วยระบบ control เนี่ย control ด้วยอะไร ด้วยรีโมทนะวันนี้จะไปแบบช้าช้าเนิบเนิบอธิบายแบบให้ละเอียดเลยอุปกรณ์เป็นอะไรบ้างหนึ่ง
สแลน
หนึ่งสแลนนะ
อ่า
สอง
เลื่อย
สามท่อ
ท่อ
สี่เชือกต่อไปจะแสดงตัวอย่างที่ถูกต้องประกอบกับคำอธิบายแบบช้าๆก้าวเท้าซ้ายลงไปกับหลังหันมานี่อ่ะกลางสแลนมานี่อ่ะไปเรื่อยสแลนลักษณะสแลนที่ใช้คือสองคูณห้า
สองคูณห้า
กว้างสองยาวห้าอ่ะช่างต่อยกลางให้เขาดูก่อนไปแบบช้าๆนะตากล้องอ่ะอันนี้คือเราไปแบบเป็น step เลยเดี๋ยวว่าหัวหน้าเผ่าพูดเร็วพูดเยอะเออวางเอาวางค่อยๆวางนะเอาค่อยๆย่อ มาตากล้องครับมาใกล้ๆวันนี้จะไปแบบช้าๆขั้นต้นเนี่ยให้เราทำโครงไว้ก่อนใช่ไหมช่างหน่อย
ใช่
โรงรถสแลนปลูกพงปลูกผักต่างๆเนี่ยเออตากแดดเนี่ย
อ่าบางแดด อ่า
มันก็ต้องมีโครงอยู่แล้ว
อ่า
ต่อไปให้เราเนี่ยหาท่อมาท่อจะสี่หุ่นก็ได้หกหุ่นก็ได้ตัดการตัดลักษณะการตัดเนี่ยตัดกี่เมตร
สองเมตรสิบห้าเซน
สองเมตรสิบห้าเซนเพื่ออะไร
เผื่อออกข้างละเจ็ดเซนครึ่ง
เพื่อออกข้างละเจ็ดเซนครึ่งเพื่อใช้สำหรับในการเจาะจังหวะที่สามให้เราเนี่ยทำการเอาท่อเนี่ยไปม้วนกับพาสแลนแบบนี้อ่ะมาดูไปแบบช้าๆนะครับอ่ะดึงยกขึ้นอึ๊บอ่ะแบบนี้นะครับดูดูดูพอจับสแลนแล้วก็ม้วนนะม้วนไปสักหน่อยนะให้เอาสาย
อ่า
cable tie เนี่ยมารัดดูเดี๋ยวเฮ้ยเวลาบอกเนี่ยรัดเปิ้งเปิ้งเปิ้งเปิ๊บเปิ๊บนะ รัดแบบพอให้มันตึงอ่ะเนี่ยเวลาทำให้ดูก็พากันดูอย่าทำตาล็อกแรกล็อกแรกดิ เวลาพูดก็ฟังบ้างพูดอะไรไม่เคยฟังเลยแล้วก็มาถาม หัวหน้าเผ่าครับทำให้ผมดูหน่อยครับทำไมหัวหน้าเผ่าพูดเยอะเลยเอา ถ้าผมไม่พูดผมก็เป็นใบ้เด้อตากล้องชอบยืนตากแดดเริ่มสบายเออ ก็บอยเข้าร่มไปดิ เมื่อรัดเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาเนี่ยมันจะออกมาแบบนี้ เห็นไหมเห็นไหมต่อไปเนี่ยให้เราร้อยท่ออ่ะช่างหน่อยถือไว้
โอเค
สแลนมีกี่ฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาถ้าสแลนเราความยาวห้าเมตรเนี่ยให้เราเนี่ยตัดท่อฝั่งซ้ายสามสิบฝั่งขวาเนี่ยสามสิบตัดแบบนี้ซื้อท่อมาไม่กี่บาทไปขอหลวงพ่อมาได้ตัดเจิบเจิบเจิบตัดเสร็จแล้วทำยังไงต่อไปนะครับให้เราเนี่ยทำการร้อยท่อระยะห่างช่องไฟกันเนี่ยให้เราเนี่ยใช้ยี่สิบเซนแบบนี้ เนี่ยยี่สิบเซนเนี่ยแต่ขี้เกียจ วัดไปเลยยี่สิบเซนตัดท่อไหมตัดท่อเอามาแบบนี้การใส่ท่อ ใส่ประมาณนี้นะไม่ใช่คุณมาใส่อย่างนี้นะเฮ้ย ใส่ตรงนี้เห็นไหมเห็นทึบๆไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมถามว่าเห็นไหมเออใส่กะวัดแล้วก็ใส่เนี่ยระยะห่างเนี่ยก็ร้อยไปเลยอ่ะจุย เสียบปุ๊บเอาท่อมาร้อยใส่เนี่ยดู เปิบเห็นไหมหน้าตามออกมาแบบนี้ต่อไปก็วัดอีกตากล้องจะเหยียบสแลนทำไมล่ะ เอ๊วัดอีกเอาเพื่อความสวยงามนะเนี่ยเอาวัดปึ้งหนีบไว้ปึ้งปึ้งให้มันพอดีพอดีกันเนี่ยมันพอดีกันเนี่ยเวลาเรารัดเนี่ย เวลาร้อยเชือกไปเนี่ยมันจะสวย เพิ่มมาตากล้องจะเหยียบสแลนทำไมล่ะเออเอานิ้วโป้งเนี่ยหนีบตรงนี้ไว้ เพื่อเป็นการแบ่งกะระยะไม่ต้อง fix ไม่ต้องเป๊ะอะไรมาก็ได้แต่ว่าความห่างเนี่ย ให้มันเนี่ยห่างกันแบบพอ balance ตากล้องถอยออกไป นะจะมาถ่ายยัดใบหน้าเลยไหมล่ะ ฮะ เดี๋ยวก็จะเดินเตะสแลนทำไมล่ะเฮ้ยก็ดึงสแลนดีๆดิเนี่ยอ่าดึง ก็มาใกล้ดิจะไปอะไรที่นู่นล่ะมาอันนี้เวลานี้ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อย อ่าเพราะว่าห่วงเนี่ยมันเยอะ เสร็จแล้วอ่ะ ต่อไปไอ้ท่อที่เราร้อยเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหม ให้เราเนี่ยใช้กรรไกรเนี่ยตัดออกตัดออกเลยนะตัดออกเลยเป๊บปึ้งเห็นไหมหนีบออกตัดออกนะต่อไปก็ทำเสร็จแล้วก็หายใจเข้าลึกๆอ่ะมาดูชั้นในกลางอ่ะเห็นเห็นรอยท่อไหมเห็นท่อไหม ถามว่าเห็นท่อก็ถ่ายท่อมาดิเอ๊ดูเห็นไหมเห็นท่อไหม สวยไหมสวยนะ ตากล้องมาดิมาดูจะไปยืนหน้าพระรามสามเลยไหมอ่ะตรงนี้เมื่อเราเนี่ยร้อยเชือกเห็นไหมร้อยเชือกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราเนี่ยดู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 มานี่ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยฝั่งขวาทิ้งไปฝั่งซ้ายเนี่ยเหมือนเดิมอ่ะหลักการเดียวกันให้นำเนี่ยไอ้ท่อ พี วี ซี สีฟ้าเนี่ยให้ใช้มือขวาเนี่ยจับอ่ะสอดจากด้านล่างไม่ใช่สอดจากด้านบนนะเน้นย้ำสอดจากด้านล่างอ่ะช่างหน่อยอ่าอ่ะไม่ต้องรีบมีเวลาทำทั้งคืน ม้วนม้วนให้มันไปถึงท่อนี้ ก็ตากล้องออกมาดิม้วนท่อสีฟ้าเนี่ยให้มันไปถึงตรงนี้อ่าม้วนไปทิ้งระยะห่างไว้เนี่ยประมาณห้าเซนติเมตรต่อไปก็เอา cable tie เนี่ย รัดเหมือนเดิมอ่ารวบรัดสตอนเนี่ยให้มันตึงเปิ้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 งเปิ๊บเปิ๊บ เปิ๊บโอเค รัดตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด เก้า สิบ สอง สาม สี่ ห้ารัดให้เรียบร้อยนะครับดูดิเฮ้ยเวลาทำให้ดูเนี่ยเมื่อเราเนี่ยเอา cable tie เนี่ยรัดสแลนเสร็จแล้วหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ต่อไป ทุกอย่างร้อยเชือกเสร็จเรียบร้อยแล้วจำได้ไหมไอ้ฝั่งเนี้ยที่เราเก็บไว้ ซึ่งอาสแลนเนี่ยมันจะมีสองฝั่งฝั่งเนี้ยคือด้านล่างฝั่งนู้นเนี่ยคือด้านบน ฝั่งนี้เวลาบอกเนี่ย ให้เราเนี่ยไปหาอะไรก็ได้ไอ้พวกที่เกี่ยวกับการเจาะสว่านใช่ไหม สว่านเนี่ยมาเจาะด้านล่างนะเจาะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเจาะด้านล่างสองรูเจาะแบบไหนมานี่มาดู เจาะให้มันทะลุไปเลย นะเอาอันนี้คือรูแรกระยะห่างก็กะทำสายตาเอาแล้วกันดูเลยเฮ้ยดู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 การเจาะเนี่ย มันสำคัญเจาะนี้ ขั้นหน่อยยกหน่อย โอเค อ่าเมื่อเจาะฝั่งซ้ายเสร็จแล้วต่อไป ให้เราเนี่ยเจาะฝั่งขวาเจาะให้มันเท่ากันเลยไม่ใช่สักแต่เจาะนะเปิ้งเปิ้งเปิ้ง อ่ะ ไปจะรีบไปไหนล่ะดูมันจบกันดิ แล้วบอกว่าหัวหน้าเผ่าพูดเร็วพอทำให้ดูแบบช้าๆก็พากันแบบ อยากดูเร็วๆก็กรอไปเออสมน้ำหน้ากรอรีบกรอก็ดูไม่รู้เรื่องเอาต่อไปมานี่ หลักการสำคัญอย่าทำตาล็อกแลกล็อกแลกดูดูตรงนี้เอาต่อไปดึงลวดอ่ะช่างหน่อยจับปลายนะดึงมาเน้นย้ำอ่ะช่างหน่อยจับไปดิอย่ามือไม้สั่นดิรูรูแรกมานี่ตั้งล่องไปถ่ายหน้าปากซอยเลยไหมรูแรกเอาวัดไป วัดปุ๊บเอาหัวแม่โป้งฝั่งขวาจับกดปุ๊บบิดอ่ะดึงไป ดึงไปอันนี้ทำไมต้องบิดเนื่องจากลวดเราเนี่ยมันเล็กพอมันเล็กเนี่ยดึงไปเนี่ยกลัวมันขาดก็ดึงฝั่งนี้มันตึงเนี่ยทำไมมันหย่อนยานอย่างกระนมไม่ยายอ่ะดึงไปเดี๋ยวดึงไปอีก มันก็ยานโพดอ่ะต่อไปสวมนะรูแรกนะสวมไปปึ้งเนี่ยลอดออกมา คุณจะมัดยังไงก็ได้ให้มันอยู่เอาง่ายๆหลักการมัดเอาเปียบปุ๊บเบ็ด
ปึ๊บอันนี้
ดูเลยเฮ้ยเราทำไปดูแล้วถ้าการกดแชร์ทำให้หัวใจล้มเหลวก็เดี๋ยวจะโทรเรียกรถหนึ่งหกหกเก้าให้ มันยากตรงไหนฮะเออตาลอกมาดิต่อไปเสร็จแล้วนะเน้นย้ำมัดสองเส้น ต่อไปเมื่อเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราเนี่ยเอาตลับเมตรมาวัดทั้งสองข้างเพื่อหาระยะของกึ่งกลางเอามามานี่อ่ะดึงดึงดึงตรงนี้ใช่ไหมไหนกึ่งกลาง นี่กึ่งกลางนะอ่ะดึงขึ้น
อ่าปึ๊บ
อ่ะดึงขึ้นอย่างงี้อ่ะมาดูดูดูอ่ะ
มัดนะ
รัดให้มีรูรูเดียวพอ
นะเอานะ
ก็พูดภาษาไทยดิมารัดมาเออ
อ่า
นี่
คอยสิมัดแล้วเนี่ย
เออมัดโลด
อ้าวนี่นะ
เออเร็ว
เบิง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 
เร็ว
ดูสิดูสิ
เอา ก็ดูแล้วก็ดูอยู่นี่ไงก็ดูอยู่
เออ นะตัดนะชึบอ่า
อ่าเอามือซ้ายจับคีมหรือว่ามือขวา
อ่ามือไหนก็ได้แล้วแต่คุณถนัดอ่ะ
อ่าอ่ารัดไปเอาเอาเอาแย่แย่
นี่นะ อ่าเสียบนะ
อ่าเสียบแล้ว
อ้าวมัดนะ
เอา มัดแล้วอ่า
อ่า
อ่าเห็นไหมเห็นร่องไหม เห็นร่องไหม เห็นถามว่าเห็นไหมเออเห็นก็ปล่อยไว้ก่อนต่อไปมัดลวดอีกหนึ่งเส้น
อ่า อ่าอีกหนึ่งเส้น
นะ นี่ฉันหน่อยเอามา ถ้าใครแบบ ยอมแพ้เกี่ยวกับการดูแล้วโอ้นาฬิกาก็ทำไปแล้วโอ้นาฬิกาหลุด เฮ้ยนาฬิกาขาด มันยากตรงไหนไก่แค่การซ่อมนาฬิกาเนี่ย มันไม่คือหัวหน้าเผ่ามันไม่คู่ควรในการใส่นาฬิกา ใส่นาฬิกานาฬิกายังขาดอ่ะ อ่าเคาะเคาะหลังจากที่มัดลวดเสร็จแล้วเนี่ยหาค่ากึ่งกลางแล้วอ่าทำไมดึงดึงดึงจะอะไรไปโน่นดึงเลยต่อไปเอาทำยังไงต่อ จำไอ้ท่อที่เราเนี่ยเราท่อใช่ไหมท่อไอ้ไอ้ท่อเห็นไหมเห็นไหมต่อไปทำการร้อยเชือก อ่าเชือกเนี่ยเราใช้สองเส้นนะจะใช้เชือกควยก็ได้เชือกวัวได้อันนี้คือหน้าเผาเนี่ยใช้เชือกพาราคอร์ดอ่าไฟหน่อย
อ่า
ฝั่งนี้มัดยังไงก็ได้
อ่ามันไงก็ได้
ฝั่งซ้ายเนี่ยมัดยังไงก็ได้
อ่า
มัดนะอ่ามัดไปอ่ามาดูฝั่งขวา
อ่าอ่า
อ่า ฝั่งขวาเนี่ยก็เหมือนกัน มัดยังไงก็ได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยมัดยังไงก็ได้มัดไม่ฟิกนะ มัดไปเลยอ่ะต่อไปทำไง จับปลายเชือกเข้ามาแบบช้าๆเห็นท่อไหม เห็นข้อต่อไหม เห็นไหมครับเอาร้อยร้อยร้อยเข้าไป ร้อยร้อย ปึ๊บอ่ะร้อย ปึ๊บ
อ่า
เดี๋ยวดูไม่ทันก็ดูก็ไม่ดูอ่ะเวลาดูมองซ้ายมองขวาเนี่ยก็ทำให้ดูช้าๆไง
อ่าร้อยไปดูปุ๊บเนี่ยทำเป็นเลยเนี่ย
ฮะ ดูปุ๊บทำเป็นเลย
เอ อ
ไปเสียค่าช่างแปดเก้าพันโอ้โหเปลืองเงินเอาเงินไปซื้อข้าวกินดีกว่า
โอ้
ก็บอกแล้วไงความรู้ดีปริญญาตรีมีสอนมันยากไหมก็กดแชร์ไปดิฮะถ้าการกดแชร์ทำให้บาดเจ็บล้มตายหายจากก็ไม่เป็นไรหัวใจวายกำเริบก็เหมือนเดิมยืนยันคำเดิมหนึ่งหกหกเก้าเรียกให้ผมเรียกให้เมื่อร้อยสไลด์ทำไงต่อใช่หน่อยอ่ะดึงดึงดิอ่ะดึงมาก่อนดึงก่อนดึงโชว์ก่อนอ่ะดึงปั๊บอ่ะดึงไหมดึง คุณจะดึงก็ได้ไม่ดึงก็ได้ก็แล้วแต่เอาที่ความสบายใจอ่ะอ่ะเห็นไหมช่างบอยจับมือขวาเอามือขวาจับอ่ะหัวหน้าเผ่าเอามือซ้ายต่อไปทำไงอ่ะปล่อยฝั่งนี้ไว้เลยปล่อยไว้ปล่อยที่ไว้เลยอ่ะมาดึงต่อไปให้เราหาค่ากึ่งกลางอ่ะกึ่งกลางเนี่ยเพื่อสำหรับใช้ในการเอ่อเจาะรีโมท รีโมทหัวหน้าเผ่าจะใช้รอกในการเคลื่อนย้ายจากจุด A ไปยังจุด B
อ่า
เพื่อเป็นการเปิดปิดระบบไฮดรอลิก
อ่า
หาค่ากึ่งกลางของโครงสร้างฝั่งนี้เห็นไหม
อ่าวัดไปแล้ว
ก็คือสองเมตรวัดไปแล้วเจาะ mark ไปแล้วอ่ะต่อไปมาดูอ่ะต่อไปเป็นการเจาะระบบรีโมทถ้าเกิดเราเนี่ยต้องการดึงกดรีโมทจากด้านข้างเนี่ยให้เราเนี่ยใช้รอกทั้งหมด สามตัวสองตัวก็ได้แต่ถ้าเราต้องการดึงตรงกลางเนี่ยให้ใช้รอกแค่ตัวเดียวหลักการใส่รอกนะ นะเห็นไหมเห็นตาตารอกไหมเห็นไหม เราเนี่ยต้อง ตีรอกให้อยู่แบบลักษณะแบบนี้แนวนอน มันมีแนวตั้งนะอันนี้คือแนวตั้งอันนี้คือแนวนอนไปแบบช้าๆนะไม่ต้องให้เราเนี่ยกะค่ากึ่งกลางของโครงสร้างที่ที่จะดึงสแลนแบบนี้เห็นไหม จะใช้ตะปงใช้ตะปูอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ทำให้รอกเนี่ยมันอยู่ดูตีไปโอ้โห บ้านเนี่ยฝุ่นขมงพงพางเลย เออ อ่ะเอาเข้าไปอ่ะก็ใช้มือฝั่งนั้นจับดิเออเนี่ยแบบนี้นะ
เนี่ย อ่า
เอาต่อไปทำยังไงถ้าเกิดต้องการดึงไฮดรอลิกด้านข้างเนี่ยให้ใช้รอกสองตัว
ใช่ไปฝั่งนู้นตัวนึง
ฝั่งนี้เสร็จเราฝั่งนี้ต่อนะมาฝั่งนี้ เอาต่อไปรอกตัวที่สองให้เราเนี่ยตีลายเดิม ก็คือใส่ฝั่งซ้ายเมื่อกี้กึ่งกลางนะ ต่อไปเนี่ยฝั่งซ้ายตี เปิ้ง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 เนี่ยมันก็จะเป็นอัตโนมัติของมันเลยอ่าเป็นแบบนี้นะมาดูขั้นตอนต่อไปอ่าให้เราเนี่ยเอาเนี่ยเราจะมัด มัดปุยเลยก็ได้หรือว่าจะมัดแบบ ให้มันสามารถเคลื่อนย้ายออกได้ก็ได้นะอ่าต่อไปเมื่อเสร็จแล้วเห็นไหมเห็นไอ้รอกที่เราร้อยไว้ไหมให้เราเนี่ยไปหาเชือกเชือกเนี่ยทั้งหมดใช้สามเส้นด้วยกัน ซ้ายขวากึ่งกลางเพื่อใช้ดึง ในการร้อยเชือกอ่ะโยนไป เอาปลายมาเนี่ยปลายไหมเห็นปลายไหม มาเอาวางก่อนข้างในนี้ วางไว้เอาเอาเชือกเนี่ยไปร้อยปลายแบบนี้ เอาวิธีการร้อยรอกให้เราเนี่ยร้อยจากฝั่งขวาเห็นไหมเห็นไหม ขวาเนี่ยมาซ้ายแบบนี้ ร้อยไว้แบบนี้เห็นไหม เนี่ยมันจะทำงานเป็นแบบนี้อ่ะช่างหน่อยดึงไป อ่าเมื่อร้อยแล้วเนี่ยลักษณะมันเนี่ยมันจะต้องอยู่แบบนี้ แบบนี้นะต่อไปอ่ะปล่อยอ่ะดึงไปช่างหน่อยดึงไป มามาดูดึงช่างหน่อยดึง อ่ะดึงออกก่อนทำนี้ เนี่ยดึงช่างหน่อยดึงดึงดูดูชักเยอะอ่ะอย่างเงี้ยเห็นไหม
เออ
ต่อไปปลายเชือกฝั่งขวาเนี่ย มาสอดเข้ากับตรงนี้มานี่มาดูผมก็เหมือนจะบอกว่าตรงนี้มันจะมีอยู่สองเส้น อันนี้คือด้านหน้า อันนี้คือด้านหลัง ให้นำฝั่งเนี้ยเนี่ยเนี่ยปลายเชือกเห็นไหมเอามามัดเลย มัดเป็นปมอะไรได้ก็แล้วแต่อ่ามัดปุ๊บเอาช่างหน่อยดึง
อ่ะ
อ่าดึงไปอ่าคอยอ่าช่างหน่อยยกปลายนี่
อ่า
อ่าปลายนี่เห็นไหม
อ่า
เห็นรอกฝั่งซ้ายไหม
อ่า
เห็นรอกฝั่งซ้ายไหม
อ่า
ช่างหน่อยขึ้นไปสอด
โอเค
อ่าขึ้นไปจากขวาไปซ้ายอ่าสอดสอด
นี่นะ นี่นะ สอนนะ
อ่าสอดดึง
แล้วดึงนะ
ดึงมาดึงมา
อ่าดึงนะ
อ่าดึงดิ
อ่าดึงแล้วนี่
ก็ก็ดึงดิ
เออดึงแล้วนี่
อ่าไปต่อไป
อ่า
ดึงไปให้สุด
อ่า
อ่าต่อไปปล่อย
อ่าปล่อยมัน
อ่าปล่อยไว้เลยปล่อยแบบนี้ปล่อยเลยปล่อยปล่อยละมือ
ปล่อยแล้วนะอ่าแล้ว อ่าปล่อย
ต่อไปเนี่ยช่างหน่อย
อ่า
ใช้คนสองคนช่างหน่อยจับฝั่งซ้ายเนี่ยฝั่งซ้ายอ่ะจับมาเออ
นะ ตามนะ
อ่าหัวหน้าเผ่าจะฝั่งขวา
อะไร
ลากเข้ามา อ่าลากมาด้วย
อ่ะ
ลากเข้ามา มัดปมปิดเป็นเลขแปดแบบนี้ บิดหนึ่ง สองเอาเชือกเนี่ยมาคล้องเห็นไหม สอดเขาดึงปึ้ง คล้องมา เนี่ยไปรัดตัวมันดูนะอยากให้ตึงที่ไหนอะ ดึงเอาดีใช่ไหมจับดีเห็นไหม ตึงไหม
อ่ะ
ดึงนะ
อ่ะ
ตึงนะ
อ่ะ
โอเค คล้องเข้ามา ไหมเนี่ย ตึงไหม อ่ะมานี่ทีนี้เรามาดึงฝั่งนี้ให้มันตึง ทั้งสองฝั่งเริ่มได้นะไอเชือกสลิงฝั่งเนี้ยเนี่ยเนี่ยไอฝั่งเนี้ย ให้เราเนี่ยโยนไปฝั่งโน้นโยนอ้อมไปเลยนะโยนอ้อมไป อ่าอ้อมไปมานี่ อ้อมเนี่ยหน้าตามันก็จะอยู่แบบนี้ดูดู ทิ้งไว้เอามือซ้ายละมาทิ้งไว้
อ่ะ
ต่อไปอีกเส้นหนึ่งมานี่ อันนี้คืออธิบายแบบเป็นขั้นตอนนะสอดไป มัดยังไงก็ได้เอาแล้วแต่เอาที่สบายใจอ่ะเนี่ย มัดเข้าไปปึ๊บสองมือขวาจับ อ่าจับนะคล้อง คล้องคาน คล้องมา ปล่อยลงไป อ่ะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะเอาลวดมามัด มัดตรงนี้เพื่อให้เชือกอย่าห้ามโยกให้อยู่กึ่งกลาง อ่ะมาเดี๋ยวจะบอกเป็นทีละ step เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะต่อไปมาดูสมมติว่าเชือกเนี่ยมันสั้นมานี่แล้วจะเหยียบเชือกทำไมล่ะหลังจากเสร็จแล้วมาดูระบบรีโมทนะ ซ้ายพร้อม
พร้อม
ขวาพร้อม
พร้อม
เชือกพร้อม
พร้อม
รีโมทพร้อม
พร้อม
สแลนพร้อมนะ
พร้อมแล้ว
อ่าต่อไปกด ไป ดู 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 เอาเอามาขึ้นมาขึ้น มาขึ้นกดมาขึ้น มาดิไม่ให้เท่ไหม เท่ไหมเอาฝนเฮ้ยแดดออกแดดออกกดกดแดดออกแดดออกไปเป็นไง ไงเท่ไหม เออเอาฝนตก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 
เฮ้ยฐานหมดใกล้หมดแล้วเว้ย
เอากด เฮ้ยทานหมดเอาเป็นไงเท่ไหม เอาฝนตก ฝนตกอ่ะ
อ่ะ
อ่าอยากให้ตึงก็เก็บเชือกดิ
เรียบเนี่ย
เก็บเชือกก็เก็บรูปแล้วตัดโตนดิ ฮะ มันยากตรงไหนไก่แค่การทำสแลน ชมดาวกันฝนกันแดดกันลมเนี่ยเออ ครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญครับ อ่า ครับครับเดี๋ยวรถเดี๋ยวรถเดี๋ยวรถเปียกเดี๋ยวรถเปียกเดี๋ยวรถรถรถสีถลอก อ่าเจ้านายเอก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 อ่าเจ้านายมาเร็วเร็วเดี๋ยวรถถลอกรถถลอกเร็วอ่า อ่าเอารถไปทำงานไปทำงานไปทำงาน อ่าทำงาน อ่าพอทำงานปุ๊บสแลนเนี่ยต้องเก็บแล้วเดี๋ยวสแลนมันเสียมันเปียกอีกอ่าเก็บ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 อ่าอ่าเก็บเก็บไปอ่า เอาเอาเอารถเข้ารถเข้ารถเข้ามามาอ่าเดี๋ยวนะอ่า เอาเร็ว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 อ่ารถเสียรถเสียเอา มา ไปฮะ สรุปมันยากไหมฮะ หากวิธีการที่หัวหน้าเผ่าเนี่ยทำให้ดูอ่าทุกคนเอาไปทำตามแล้วเนี่ยมันไม่ได้ผลจริง ยืนยันคำเดิมนะฮะ อมขี้หมามาบ้วนใส่อะไร
หน้าหัวหน้าเผ่า
หน้าหัวหน้าเผ่านะสรุปสุดท้ายนี้มีใครมีอะไรใส่ไหมเหนื่อยแล้ว
เออ
มีไหม มีไหมไม่มีนะถ้ามีเชิญแยกตาดูหูฟังสมองคิด ดูและจำนำไปปฏิบัติใช้รู้เรื่องทราบไป